แปลว่าลุงแปรก็เก่ง
เก่ง
หั่นได้เยอะ
เหลือนิ้วเดียว ลาลาลา
ไอพรเทพหั่นได้สักกระต้อยหนึ่งหมดแล้วหมดแรงหมดลม ตอนนี้คุณยายชดนะฮะกำลัง หั่น แตงกวานะครับหั่นแตงกวา ทำกับข้าวกินเองฮะ <laughs> ไม่ได้อะไรหรอก <laughs> เขาเรียกว่ายำแตงกวา
ก็ใครอ่ะ
<laughs> ยำแตงกวา คนอย่างนี้แหละครับคนโบราณไม่กินหมูกินไก่กินแต่ผัก หั่นเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่น้ำปลาร้า <coughs> แล้วก็จะมีพริกป่นโรย แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะฮะที่วางอยู่ข้างๆนั่นก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับกับข้าวมื้อนี้ อ่าแล้วก็มีข้าวร้อนๆนี่กำลังหุงอยู่ กำลังหุงกำลังหุงข้าวร้อนๆ <coughs> เนี่ยเรียบร้อยแล้ว อ้าวโยนเลย <laughs> คุณยาย โอ้ยเออ
แล้วหัวไม่แข็ง